สวัสดีครับผมอาจารย์สมพงศ์นะครับพบกันเช่นเดิมนะครับ นำสาระความรู้ วิธีเกี่ยวกับการดัดตนนะครับเกี่ยวกับการยืดการดัดตนของฤาษีดัดตนหรือว่าการฝึกรำฤาษีดัดตนในช่วงที่เรามีภาวะที่เก็บกักตัวอยู่บ้านในช่วงโควิด -19 นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดัดหรือวิธีการยืดของท่าฤาษีดัดตน นะครับท่านี้ก็จะเป็นการเหมือนกับการฝึกสมาธิด้วยนะครับท่านี้ชื่อว่าดัดตนแก้ เข่าและขา นะครับดัดตนแก้เข่าและขาวิธีปฏิบัตินะครับเราเริ่มโดยการ สมมติว่ายืนตรงนี้นะครับเราก้าวเท้า อย่างนิดนึงอย่างนี้นะครับก้าวขาไป มืออีกข้างกดที่เข่า ส่วนมืออีกข้างกดที่เอวอย่างนี้ นะครับก้าวขาให้ได้พอประมาณระยะให้เรายืนทรงตัวให้ได้ จากนั้นมือกดที่เข่าและที่เอวแล้วนะครับเราย่อเข่าไปข้างหน้า แล้วเราบิดตัว บิดไปให้มากที่สุดยืดไป ค้างไว้แล้วก็นับ5 4 3 2 1กลับมาท่าเทียมอย่างนี้ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราค่อยๆบิด ให้มากที่สุดนะครับบิดให้มากที่สุด5 4 3 2 1แล้วก็กลับมาท่าเทียม พอเสร็จข้างนี้เราก็อาจจะทำอีกข้างหนึ่งสลับข้างซ้ายและขวา อย่างละ3 ครั้ง5 ครั้ง7 ครั้ง10 ครั้งคือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านี้ดัดตนแก้เรียกว่าดัดตนแก้เข่าและขาอีสีสิงหน้ามฤชานมอดมวยแห่สลบเพื่อนางฟ้ากอดท่านนั้นฟื้นองค์ขั้นคลางกอดขาไหล่ขัดเลยยืนย่อบาดบีบขั้นเข่าทั้งโคนขาท่านี้ก็คือเป็นท่าดัดอีกท่าหนึ่งที่มีคุณประโยชน์นะครับเกี่ยวกับ บริเวณเข่าหรือบริเวณ อกหรือบริเวณของบั้นเอวเรานะครับลองทดลองไปปฏิบัตินะครับอันนี้จะมีหนังสือนะครับหนังสือฤาษีดัดตน หนังสือฤาษีดัดตนก็จะ ในท่าดัดตนแก้เข่าและขาก็จะอยู่ในหนังสือ ฤาษีดัดตนเล่มนี้นะครับ จะบอกว่าบรรยาย วิธีการดัดวิธีการยืด นี้นะครับแล้วก็สรรพคุณเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อหรือว่าตลอดจนข้อห้ามข้อควรระวังนะครับเราฝึกไปทีละนิดละนิดอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์เกี่ยวกับ วิธีการ ดัดตน หรือวิธีการ ยืดในช่วงที่เราเก็บกักตัวหรือ work from home อยู่ที่บ้านนะครับเป็นคุณประโยชน์เป็นสาระเป็นมีความรู้คือบางครั้งนะครับก็คือหันต้อง ตอนนี้เราก็ต้องหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายเรานะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากที่ติดตามขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ